สี่ ปรัปปสาทกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปรัปปสาทกะเถระ พระปรัปปสาทกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า ยี่สิบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้องอาจประเสริฐที่สุด มีความเพียร แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงชนะวิเศษ มีพระฉวีวรรณดั่งทอง ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่เลื่อมใส ยี่สิบเอ็ด พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณหาผู้เปรียบมิได้ เปรียบดังภูเขาหิมพานต์ และเปรียบดังสาครที่ข้ามได้ยาก ฌานของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้น ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่เลื่อมใส ยี่สิบสอง แผ่นดินที่หาประมาณมิได้ มาลัยประดับศีรษะอย่างวิจิตรฉันใด ศีลของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้นเหมือนกัน ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่เลื่อมใส ยี่สิบสาม ลมที่ใครๆทำให้ปั่นป่วนไม่ได้ อากาศที่ใครๆทำไม่ได้ฉันใด พระญาณของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้น ใครเล่าเห็นแล้วจะไม่เลื่อมใส ยี่สิบสี่ พราหมณ์ชื่อว่าโสนะได้สรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้ด้วยสี่คาถาเหล่านี้ ยี่สิบห้า ข้าพเจ้าไม่ไปเกิดยังทุคติเก้าสิบสี่กัป ได้เสวยสมบัติที่ดีงามมิใช่น้อย ในสุคติทั้งหลาย ยี่สิบหก ในกัปที่เก้าสิบสี่นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้สรรเสริญพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการสรรเสริญ ยี่สิบเจ็ด ในกัปที่สิบสี่นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสี่ชาติ ผู้สูงศักดิ์ สมบูรณ์ได้รัตนเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก ยี่สิบแปด คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้รับทราบว่าท่านพระปรัปปสาทกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ปรัปปสาทกะเถราประธานที่สี่จบ